สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าเป็นไอคอนของสาย Cruiser ในระดับกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี 2025 นี้ Honda ก็ยังคงไม่ทำให้แฟน ๆ ต้องผิดหวังกับการอัปเดตใหม่ของ Honda Rebel 500 ที่หลายคนเฝ้ารอมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ขึ้นชื่อในเรื่องการออกแบบที่ผสมผสานความเรียบง่ายแต่ดุดัน ขี่ง่ายควบคุมไม่ยากเหมาะทั้งมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์และคนที่มีประสบการณ์แล้วแต่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการเดินทางไกล Rebel 500 มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครในตลาด ด้วยเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์และท่านั่งที่สบายพร้อมทั้งเครื่องยนต์ที่พอเหมาะ ไม่แรงจนเกินไปแต่ก็ไม่อึดอัดทำให้หลายคนตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองขี่ สำหรับปี 2025 นี้ Honda มีการปรับปรุงหอลายจุดเพื่อทำให้ Rebel 500 สมบูรณ์ยิ่งขึ้นทั้งในด้านของสมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเสริมการขับขี่ เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 ซีซีที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นในรอบกลางและรอบปลายทำให้การเร่งแซงมั่นใจมากขึ้นในขณะที่ยังคงความนุ่มนวลในรอบต่ำเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์ 6 สปีดที่ใช้งานง่ายพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นขึ้นและลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์อย่างกระทันหัน เมื่อพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมัน Rebel 500 ก็ยังถือว่าเป็นจุดแข็งโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในโลกจริงอยู่ที่ประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และรูปแบบการใช้งาน ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ และเมื่อรวมกับถังน้ำมันความจุ 11.2 ลิตร ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบออกทริปต่างจังหวัด ในด้านความสบายในการขับขี่ Rebel 500 รุ่นใหม่นี้ยังคงออกแบบให้ท่านั่งต่ำและมั่นคง เบาะนั่งมีความสูงประมาณ 690 มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่ที่มีส่วนสูงไม่มากก็สามารถวางเท้าได้อย่างมั่นใจ ตำแหน่งแฮนด์ที่ไม่กว้างเกินไปช่วยให้ควบคุมง่ายทั้งในเมืองและบนถนนใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการปรับวัสดุของเบาะให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้รองรับการเดินทางที่ยาวนานได้สบายกว่าเดิม อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือความสามารถในการบรรทุกและการปรับแต่ง Rebel 500 เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากในการนำไปแต่ง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มกระเป๋าข้างใส่พนักพิงหลัง หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนโครงสร้างเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เข้ากับสไตล์การขี่ของแต่ละคน ซึ่ง Honda ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสริมอย่างเป็นทางการมาให้เลือกมากขึ้นในปี 2025 ทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกแต่งรถได้ตามใจโดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์จากแบรนด์นอกเสมอไป ในเรื่องของความปลอดภัย Rebel 500 รุ่นใหม่มาพร้อมกับระบบ ABS มาตรฐานทั้งล้อหน้าและล้อหลังรวมถึงมีการปรับจูนระบบเบรกให้ตอบสนองไวขึ้น นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันและไฟเลี้ยว LED ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้ชัดเจนมากขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยมากขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Honda Rebel 500 ปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สไตล์ Cruiser ที่สมดุลทั้งความแรง ความสบายความประหยัดและดีไซน์ที่ไม่ตกยุค